งานกาชาดทุกย่างก้าวที่ไม่เคยหยุดพัฒนา กว่า 90 ปีที่สภากาชาดไทยจัดให้มีงานกาชาดมหรสพการกุศลคู่คนไทยมาอย่างยาวนาน ครั้งแรกจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 มีนาคม 2465 ถึง 8 เมษายน 2466 ซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าการรับประชาสมาชิกพุทธศักราช 2466 มีวัตถุประสงค์เพื่อหาประชาสมาชิกโดยเสียค่าบำรุง 1 บาทต่อปี ในปีแรกมีผู้สมัครถึง 13,436 คน ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก เนื่องจากสภากาชาดสยามได้จัดให้มีขบวนแห่รถยนต์ รถม้า และรถจักรยานที่ตกแต่งเป็นรูปต่างๆเกี่ยวกับการอนามัยมีมหรสพแตรวงทหารบกทหารเรือจำอวดงานแห่งานกาชาดนี้จึงนับว่าเป็นต้นกำเนิดของงานกาชาดและเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดมหรสพเพื่อการหารายได้บำรุงสภากาชาดไทยจวบจนปัจจุบันในแต่ละปีคณะกรรมการจัดงานกาชาดได้เพิ่มเติมกิจกรรมให้สอดคล้องกับสมัยนิยมและเข้าถึงประชาชนมากขึ้นอาทิพุทธศักราช 2467 พระยาภิรมย์ภักดีหรือบุญรอดเศรษฐบุตรจัดให้มีการแข่งขันว่าวและมีการจัดขายลูกลอยกาชาดหรือลูกสวรรค์ซึ่งในอดีตลูกสวรรค์จะมีเฉพาะในงานกาชาดเท่านั้นต่อมาในปีพุทธศักราช 2472 มีการแสดงมอเตอร์ไซค์ไต่ถังเหล็กโดยนายเลื่อนพงโสพลเป็นผู้แสดงนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมสอยผลกัลปพฤกษ์เพื่อชิงรางวัลเป็นครั้งแรกและในปีพุทธศักราช 2476 จัดให้มีการออกลอตเตอรี่ราคาฉบับละ 1 บาท ปีพุทธศักราช 2504 มีการประกวดธิดากาชาดผู้ได้รับตำแหน่งจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลกับสภากาชาดไทย ปีพุทธศักราช 2505 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานการแสดงบัลเล่ต์ประกอบเพลงพระราชนิพนธ์เรื่องมโนรา โดยพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการจัดฉาก แสง สี ด้วยพระองค์เองงานกาชาดมีการปรับเปลี่ยนสถานที่จัดงานตลอด 90 ปีทั้งสิ้น 5 สถานที่ ซึ่งถือกำเนิดจากท้องสนามหลวงเติบโตสู่พระราชอุทยานสรานรมจวบจนปีพุทธศักราช 2481 ย้ายมาจัดที่สถานสวภากระทั่งปีพุทธศักราช 2500 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงมีพระราชสาวนีโปรดเกล้าให้ย้ายสถานที่จัดงานมายังบริเวณสวนอัมพร ลานพระบรมรูปทรงม้า และสนามเสือป่าจนถึงปีพุทธศักราช 2559 จากนั้นพุทธศักราช 2561 การจัดงานกาชาดเป็นที่กล่าวขานถึงอีกครั้งเนื่องจากย้ายสถานที่จัดงานเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร มาจัดณสวนลุมพินีถนนพระรามที่ 4 ทำให้ประชาชนวัยทำงานและหนุ่มสาวเดินทางมาเที่ยวงานกาชาดสะดวกและมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นโดยในปีดังกล่าวเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองครบรอบ 125 ปีสภากาชาดไทย คณะกรรมการจัดงานจึงนำมนต์เสน่ห์งานกาชาดจากอดีตสู่ปัจจุบันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยจัดแสดงกระบวนรถแห่กาชาดจัดแสดงนิทรรศการพระบรมราชูปถัมภก 6 แผ่นดิน 125 ปี ร้อยดวงใจส่งต่อการให้ที่งดงาม จัดประกวดและแสดงนิทรรศการว่าวไทยโบราณ ว่าวไทยสี่ภาค จัดประกวดขวัญใจงานกาชาดที่จำลองรูปแบบการประกวดธิดากาชาดจัดแสดงมอเตอร์ไซค์ไต่ถังและบ้านผีสิงที่ห่างหายจากงานกาชาดไปนานหลายปีกระทั่งปีพุทธศักราช 2562 คณะกรรมการจัดงานได้นำบทเรียนรู้จากการจัดงานนำมาพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เช่น การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมภายในงาน ภายใต้แคมเปญ Red Cross Green Fair รณรงค์ให้ผู้มาเที่ยวงานพกถุงผ้าหิ้วกระบอกน้ำ แยกขยะงดโฟม ลดพลาสติก ตลอด 10 วันของการจัดงาน มีประชาชนมาเที่ยวงานกาชาดกว่า 1,080,000 คนและเนื่องจากปีพุทธศักราช 2563 นี้ ประชากรทั่วโลกประสบกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เป็นปัจจัยหลักที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อของผู้ร่วมงาน ทำให้คณะกรรมการจัดงานโดยสำนักงานจัดหารายได้ สภากาชาดไทย แปลเปลี่ยนวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาส จึงพัฒนาการจัดงานกาชาดเข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ www.งานกาชาดเต็มรูปแบบขึ้นเป็นครั้งแรก เชื่อมต่อคนไทยทั่วทั้งโลกที่คิดถึงงานกาชาดไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ Connectivity of Giving โดยยกทัพความสุขความสนุกจากมหกรรมรื่นเริงการกุศล การประกวดและการโหวตร้านค้าในดวงใจ ขวัญใจงานกาชาดออนไลน์ช็อปสินค้าหลากหลายผ่านระบบอีคอมเมิร์ซกว่า 200 ล้านค้า ตรวจดวงชะตารับปีใหม่กับนักพยากรณ์หลากหลายศาสตร์ ผ่านซูมแอปพลิเคชัน เปิดประสบการณ์บ้านผีสิงหลอนกว่าที่คิด ซิ่งมอเตอร์ไซค์ไต่ถังแบบ 360 องศา ลุ้นรางวัลใหญ่กับภารกิจพิชิต e-passport เติมแต้มบุญกับชุดทานน้ำใจ เพลิดเพลินกับกิจกรรมเวทีการแสดง เกมทดสอบความจำประลองไหวพริบ และออกแบบแนวคิดงานกาชาดกับเกม Minecraft ทั้งหมดนี้ง่ายเพียงแค่คลิก www.งานกาชาด.com นอกจากนี้ที่สวนลุมพินียังได้จัดนิทรรศการภาพถ่าย ให้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คถ่ายรูป และจัดรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าหอสมุดประชาชน หลังพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 และยังมีการออกสลากกาชาดร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เหมือนเช่นเคย ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการจัดงานกาชาดกำลังจะถูกบันทึกไว้อีกครั้งที่ www.งานกาชาด.com วันที่ 19 ถึง 29 ธันวาคมนี้ คลิกสนุกสุขใจได้กุศล เที่ยวงานกาชาดออนไลน์ 11 วัน 24 ชั่วโมง
นอกจากความเพลิดเพลินในการช็อปสินค้ากับงานกาชาดออนไลน์แล้ว มาร่วมเติมแต้มบุญด้วยการซื้อสินค้าของที่ระลึก ของมันต้องมี นาทีนี้ต้องพลังบวก กับเสื้อ Giving 5 สี สีเหลือง สีขาว สีเขียว สีชมพู และสีม่วง เพียงตัวละ 300 บาท และยังมีสินค้าที่น่าสะสมอีกมากมาย หรือจะร่วมเติมแต้มบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ด้วยการเติมชุดทานน้ำใจ มีทั้งชุดทานน้ำใจสู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ชุดเครื่องกันหนาวสำหรับผู้ใหญ่ ชุดทานน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วม หรือจะร่วมบริจาคเป็นของแห้งอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำพริกปลาทูน่า ข้าวสาร หรือจะเป็นของใช้ก็ได้นะคะ อย่างเทียนไข ถุงขยะ กระบอกไฟฉายพร้อมถ่าน เลือกเสร็จแล้วคลิกไปที่ชำระเงิน จ่ายง่ายๆด้วยการสแกน QR Code หรือจะชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย ทั้งหมดนี้สภากาชาดไทยจะนำเงินรายได้ไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆ และผู้ขาดโอกาสทางการแพทย์ตามภารกิจของสภากาชาดไทยต่อไปจ้า ช็อปชมแชร์คลิกสนุกสุขใจได้กุศล แล้วมาพบกันกับงานกาชาดออนไลน์ 11 วันตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 29 ธันวาคมนี้ Connectivity of Giving ให้ด้วยใจไร้พรมแดน
จะมีที่ไหนที่รวมของขวัญของที่ระลึกสำหรับทุกคนทุกวัยไว้ได้มากเท่านี้ www.ngankachad.com 19-29 ธันวาคมนี้ช็อปเพลิดเพลินกับสินค้าจาก 250 หน่วยงาน ผ้าไทยกระเช้าของขวัญกระเป๋ารูปแบบต่างๆ เสื้อผ้าของชำร่วย ผลิตภัณฑ์จากร้านโครงการส่วนพระองค์ ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร้านองค์อุปนายิกาสภากาชาดไทย ร้านโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ร้านมูลนิธิชัยพัฒนา โครงการทหารพันดี ร้านมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ร้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สินค้าของที่ระลึกของขวัญสุดพิเศษ อาหารแปรรูปจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ห้างร้านต่างๆ มากมาย รวมถึงสินค้าโอท็อปของดีของเด่นประจำจังหวัด จากร้านเหล่ากาชาดถึง 38 จังหวัด อย่าปล่อยให้คนที่รักรอคอย อย่าปล่อยให้เทศกาลลอยนวล คลิกที่ www.ngankachad.com เลือกชมสินค้าจากร้านต่างๆ ในแพลตฟอร์ม เลือกลงตะกร้า คลิกสั่งซื้อกรอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์สำหรับจัดส่ง เลือกวิธีการชำระเงิน เพียงเท่านี้ก็รอรับสินค้าและนำไปมอบให้คนที่คุณรักได้แล้ว คลิกสนุกสุขใจได้กุศลเที่ยวงานกาชาดออนไลน์ 19-29 ธันวาคมนี้
แต่ปาน อยู่ไหน
เรารู้ว่าคนไทยอารมณ์ดี มีพลังบวกในตัวของพวกเราอยู่อย่างมากมาย แต่เรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นอีก มาเปลี่ยนพลังบวกสู่ความพร้อมในการช่วยเหลือเพื่อนคนไทยกับสภากาชาดไทย เพราะเมื่อวันนั้นมาถึง ความช่วยเหลือจะไม่มีคำว่ารอ เชื่อมั่นพลังไทย เชื่อในพลังบวก
สวัสดีค่ะ อุ้มธนชาพันโกศลนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 นี้ค่ะ Connectivity of Giving ให้หัวใจไร้พรมแดนค่ะ และตอนนี้นะคะ อุ้มก็พาทุกท่านค่ะ มาอยู่ที่ บูธนะคะ โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็สินค้าต่างๆ มากมายเลย ที่มีคุณภาพและก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาแนะนำเป็นตัวแรกกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราค่ะ เป็นนมสเตอริไลซ์ค่ะ ที่ผสมคอลลาเจน เป็นนมพร่องมันเนยค่ะ แล้วก็ผสมใยอาหารด้วยนะคะ จริงๆ นมชนิดนี้ค่ะ ก็คือเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ สามารถรับประทานได้ง่ายนะคะ รสชาติดีค่ะ แล้วก็ทำจากนมโคสดแท้ 100% นะคะ ไม่ผสมนมผงเลย จะมีแคลเซียมนะคะ ที่ช่วยเราเนี่ยบำรุงกระดูกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มีวิตามิน B2 นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยการที่ผสมคอลลาเจนค่ะ ก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งค่ะ แล้วก็มีน้ำมีนวลดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ จริงๆแล้วค่ะ ตัวนี้เนี่ยที่ผสมใยอาหารเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของลำไส้ให้ทำงานได้อย่างดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงไขมันนะคะ เพราะว่านมตัวนี้เป็นนมพร่องมันเนยค่ะ แล้วก็เหมาะกับทุกๆเพศทุกๆวัยเช่นกันค่ะ อาทิเช่น ผู้ที่ทำงานนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งผู้ป่วยในระยะพักฟื้นค่ะ และสำหรับงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 นี้นะคะ ก็ได้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ ราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ 4 ขวดค่ะ ในราคา 120 บาทค่ะ แต่สำหรับงานกาชาดออนไลน์ปีนี้นะคะ ลดไปเลยค่ะ เหลือ 4 ขวด 110 บาทเท่านั้นค่ะ และต่อมานะคะ ขาดไปไม่ได้เลยค่ะสำหรับนมสเตอริไลซ์ตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากตัวที่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นนมที่เรียกได้ว่าเต็มมันเนยค่ะ เหมาะนะคะสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบการดื่มกาแฟค่ะ หรือโอวัลตินเนี่ยตัวนี้สามารถใช้แทนคอฟฟี่เมทได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้กลิ่นที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็คุณค่าทางสารอาหารเนี่ยดีกว่าคอฟฟี่เมทค่ะ แล้วก็ให้ความเข้มข้นนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆค่ะ หรือว่าน้องๆนะคะ ที่อยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโต เพราะว่าตัวนี้เป็นนมเต็มมันเนยเลยค่ะ แต่ว่าการที่เป็นนมเต็มมันเนยนะคะ ก็ทำจากนมโคสดแท้ 100% ค่ะ ไม่ผสมนมผงนะคะ แล้วก็ไม่ดึงไขมันออกมาค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยได้รับคุณค่าทางโภชนาการได้อย่างเต็มที่แล้วก็ดีเยี่ยมค่ะ ดื่มได้นะคะ ไม่อ้วนค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะ มีโปรตีนค่ะ แล้วก็วิตามินต่างๆนะคะ มีแคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรงให้พลังงานค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นนม UHT ค่ะ เป็นนมจิตรลดาบริเวณด้านหน้านี้นะคะ กล่องสีเหลืองที่ทุกท่านเนี่ยต้องคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับนมจิตรลดาตัวนี้นะคะ ก็เป็นนมค่ะที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์นะคะ แล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอย่างตัวอุ้มเองเนี่ยก็เคยดื่มค่ะ เคยทานแล้วก็ชื่นชอบค่ะ ดื่มมาตั้งแต่เด็กเลย รสชาติดีค่ะ กลิ่นก็หอมค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ 36 กล่องต่อหีบค่ะ ปกติอยู่ที่หีบละ 396 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อในงานกาชาดออนไลน์นะคะ จะได้ราคาพิเศษอยู่เพียง 340 บาทเท่านั้นค่ะ มาถึงตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเจลล้างมือแอลกอฮอล์ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าไวรัสโคโรนาไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็น่ากลัวอย่างแน่นอนเลย การที่เรานะคะใส่แมสเนี่ยไม่พอค่ะ เราเนี่ยควรจะพกเจลล้างมือแอลกอฮอล์ออกไปด้วยนะคะ ซึ่งสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ แล้วก็เจลล้างมือตัวนี้นะคะ สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้นะคะ เพราะว่าทำจากแอลกอฮอล์ที่มีคุณค่าค่ะ เพียงพอที่จะทำให้เชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียเนี่ยตายไปได้ค่ะ ราคานะคะปกติเนี่ยอยู่ที่ 40 บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับงานกาชาดออนไลน์ของเรานะคะ เหลือเพียง 30 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยค่ะ ที่ www.ngankachad.com นะคะ และลำดับต่อไปนะคะ มาพูดถึงข้าวกล้องหอมมะลิจิตรลดาค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยที่เคยลองทานเนี่ยก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ข้าวกล้องตัวนี้นะคะ มีความหอมค่ะ เวลาที่เราได้ทานเนี่ยตัวอุ้มเนี่ยก็ทานเองเป็นประจำแล้วก็รู้สึกประทับใจมาโดยตลอดค่ะ เราลดนะคะเหลือเพียง 90 บาทเท่านั้นค่ะ จากราคาปกตินะคะอยู่ที่ 115 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อข้าวดีๆ ไปรับประทานได้นะคะ ต่อมานะคะต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ น้ำผึ้งนะคะสวนจิตรลดาค่ะ ซึ่งทำมาจากเกสรดอกลำไยค่ะ ปกตินะคะอยู่ที่ 245 บาท เหลือเพียง 210 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเรียกได้ว่ามีกลิ่นที่หอมนะคะ แล้วก็ถ้าใครได้ลองทานเนี่ยจะต้องติดใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าตัวอุ้มเองเนี่ยทานอยู่เป็นประจำนะคะ สามารถนำไปปรุงแต่งกับอาหารอะไรก็ได้เลยค่ะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยหอมมากๆ คุณค่าทางโภชนาเนี่ยก็ดี แล้วก็ราคาที่สำคัญคือราคาถูกมากๆเลยค่ะ ลำดับต่อมานะคะก็จะต้องเป็นนมอัดเม็ดสวนดุสิตค่ะ ตัวนี้เนี่ย ถือได้ว่าเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ เพราะว่าอย่างตัวอุ้มเองเนี่ยก็คือทานมาตั้งแต่เด็กเลย จนทุกวันนี้เนี่ยก็ยังชื่นชอบแล้วก็รับประทานอยู่เรื่อย ๆ ค่ะ นมอัดเม็ดสวนดุสิตนะคะ ชุด 20 ซองค่ะ เป็นรส original นะคะ ปกติเนี่ย 300 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อในงานกาชาดออนไลน์ของเราเนี่ยจะเหลือเพียง 270 บาทเท่านั้นค่ะ และตัวนี้เนี่ยค่ะก็คือถือได้ว่าเป็น นมอัดเม็ดที่เป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนอย่างตัวอุ้มเองเนี่ยก็คือทานแล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็หาซื้อยากด้วยนะคะ บางทีเนี่ยก็คือขาดตลาดเลย เพราะว่าคนเนี่ยก็ชื่นชอบกันเป็นอย่างมากเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบนมอัดเม็ดตัวนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะรส original ที่ถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ ค่ะแล้วก็จะมาพูดถึงเป็นชุดฟาร์มสุขนะคะ ก็คือตัวนี้เลย ชุดฟาร์มสุขของเรานะคะอยู่ที่ราคา 259 บาทค่ะในราคาปกตินะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครเนี่ยที่ซื้อสิทธิพิเศษเลยค่ะ ถ้าซื้อในงานกาชาดออนไลน์ของเรานะคะ ประจำปี 2563 นี้นะคะ ก็ จะเหลือลด 15% เลยค่ะ เหลือเพียงชุดละ 220 บาทเท่านั้นนะคะจำกัดสิทธิ์ด้วยนะคะ อันนี้จะมีเพียง 500 ชุดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่มีเติมแล้วนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบเลยนะคะสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วถ้าซื้อชุดฟาร์มสุขของเราเนี่ยที่เหลือเพียงราคา 220 บาท แล้วเราจะได้รับอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราจะได้รับนมโคเต็มมันเนยสเตอริไลซ์นะคะ ขนาด 450 มิลลิลิตรค่ะ ตัวนี้นะคะจำนวน 2 ขวดด้วยกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะได้เป็นขวดเล็กบริเวณด้านนี้นะคะ เหลือเพียง ในขนาด 180 มิลลิลิตรนะคะจำนวน 3 ขวดค่ะ แล้วก็จะมีน้ำนมโคพร่องมันเนยค่ะ ที่ผสมใยอาหารคอลลาเจน ตัวสีชมพูนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่ของเราตัวแนะนำของเราเลยที่ผสมคอลลาเจนไปที่มาสักครู่นะคะ ได้อธิบายถึงคุณประโยชน์ของเขาไปแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้รับจำนวน 3 ขวดด้วยกันค่ะ ในขนาด 180 มิลลิลิตรเช่นกันนะคะ และสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งของตัวนี้เนี่ย limited มาก ๆ เลยค่ะ ถ้ามองเข้าไปนะคะก็จะเห็นว่า เอ๊ะ เหมือนมีแก้วอะไรอยู่บริเวณนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะคือกระบอกน้ำข้าวฟางข้าวสาลีหูหิ้วนะคะ ขนาด 400 มิลลิลิตร 1 ใบค่ะ ซึ่งแก้วตัวนี้นะคะทำจากธรรมชาติวัสดุธรรมชาติ 100%เลยค่ะ แล้วก็สามารถย่อยสลายเองนะคะ ได้ตามธรรมชาติเลย บรรจุในกล่องสีชมพูสดใสสวยงาม ราคาในงานกาชาดออนไลน์ ปี 2563 นี้เหลือเพียง 220 บาทเท่านั้นนะคะ มีแค่ 500 ชุดนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบสั่งซื้อเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะก็สามารถสั่งได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เป็นต้นไปค่ะ แต่ว่าจะได้รับของนะคะในช่วงหลังปีใหม่หรือสามารถรับสินค้าได้นะคะ ในวันที่ 15 มกราคม 2564 ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะที่เป็นนมโคเต็มมันเนยสเตอริไลซ์ค่ะ ตัวนี้นะคะก็บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะถ้ามันเป็นนมเต็มมันเนยมันจะอ้วนไหม หรือว่าเราเนี่ยได้ทำการใส่ไขมัน หรือว่าใส่เนยลงไปผสมในน้ำนมอีกหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่กังวลอยู่ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ไม่อ้วนค่ะ นมเต็มมันเนยของเรานะคะ คือนมโคสดแท้ 100%ที่ไม่ผสมนมผงค่ะ แล้วก็เราไม่ดึงไขมันออกมานะคะ จะทำให้เราเนี่ยได้คุณค่าทางโภชนาการได้เต็มที่ค่ะ ได้สารอาหารนะคะ แล้วก็วิตามินต่างๆ อย่างครบถ้วนค่ะ ดื่มได้นะคะ ไม่อ้วนค่ะ ดีต่อสุขภาพ มีโปรตีน มีวิตามินต่างๆ ค่ะ มีแคลเซียมที่จะทำให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงค่ะ แล้วก็ให้พลังงานเหมาะกับการเจริญเติบโตของเด็กนะคะ แต่สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะที่เป็นนมคอลลาเจนค่ะตัวอุ้มเองนะคะ ก็ได้ลองดื่มมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่านมตัวนี้นะคะ ดื่มง่ายค่ะ ทั้งตัวสีเขียวนะคะ แล้วก็ตัวสีชมพูเนี่ยเป็นนม sterilize ค่ะ สามารถเก็บได้นะคะ 1 ปีโดยไม่ต้องแช่เย็นค่ะ แต่ว่าถ้าการที่เราทานแบบว่าแช่เย็นนะคะ ให้มันมีแบบว่ารสชาติเย็นๆเนี่ยก็จะเพิ่มความอร่อยได้ยิ่งขึ้นเลยค่ะ ส่วนตัวอุ้มเนี่ยก็คือทานตัวนี้เป็นประจำเลย แล้วก็คอลลาเจนของเรานะคะ เราเนี่ย ใส่คอลลาเจนเข้าไป โดยที่เหมาะกับในแต่ละวันค่ะ เหมาะกับ 1 ขวดเนี่ยเราควรได้รับคอลลาเจนเท่านี้ก็คือ ถ้ามันสมมติว่าเราได้รับเกินเนี่ยปกติร่างกายเราก็จะขับออกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ได้ทำการศึกษาแล้วก็วิจัยมาเป็นอย่างดีก่อนจะออกที่มาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็คือดูดซึมสารอาหารได้อย่างครบถ้วนละค่ะ แล้วก็ดีเยี่ยมเลย ในนี้นะคะก็เป็นนมพร่องมันเนยค่ะ ที่มีส่วนผสมของใยอาหารที่สกัดจากข้าวโพดนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบย่อยในลำไส้ค่ะ แล้วก็มีคอลลาเจนนะคะถึง 2,844 มิลลิลิตรค่ะ จากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมค่ะในการบริโภคต่อครั้งนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกนะคะ ไม่พอมีแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกไม่พอ อีกอย่างหนึ่งที่เราได้เลยก็คือช่วยบำรุงเรื่องผิวพรรณอีกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะชุดฟาร์มสุขของเราค่ะ ชุดฟาร์มสุขของเราเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะ มีเพียง 500 ชุดเท่านั้นในงานกาชาดออนไลน์นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเนี่ยต้องรีบจองแล้วก็ต้องรีบสั่งซื้อเข้ามานะคะ จะมาทวนกันอีกทีนะคะ ว่าในชุดฟาร์มสุขเนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้าง ในราคาพิเศษค่ะ เพียง 220 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับชุดฟาร์มสุขของเรานะคะ เราจะประกอบไปด้วยน้ำนมโคเต็มมันเนยสเตอริไลซ์ค่ะ ขวดใหญ่นะคะ ในขนาด 450 มิลลิลิตรค่ะจำนวน 2 ขวดด้วยกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะได้น้ำนมโคเต็มมันเนยสเตอริไลซ์ค่ะ ขนาด 180 มิลลิลิตรค่ะจำนวน 3 ขวดด้วยกันค่ะ น้ำนมโคพร่องมันเนยนะคะ ที่ผสมใยอาหารขวดสีชมพูตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้รับไปที่ผสมคอลลาเจนด้วยขนาด 180 มิลลิลิตรค่ะจำนวน 3 ขวดด้วยกันค่ะ แล้วก็สุดพิเศษของเราเลยนะคะ ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นแก้วนะคะ กระบอกน้ำข้าวฟ่างสาลีหูหิ้วค่ะ ในขนาด 400 มิลลิลิตร 1 ใบนะคะ ซึ่งเราเนี่ยทำจากวัสดุธรรมชาติ แล้วก็สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติด้วยนะคะ บรรจุอยู่ในกล่องสีชมพูสดใสสวยงาม ตัวนี้ราคาเพียง 220 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจต้องรีบสั่งซื้อแล้วก็รีบจองเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็ขอกลับมาพูดถึงตัวนี้อีกทีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นน้ำผึ้งค่ะที่ได้มาจากเกสรของดอกลำไยนะคะ ปกติเนี่ยราคาอยู่ที่ 245 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อในงานกาชาดออนไลน์เนี่ยเหลือเพียง 210 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าได้รับประทานนะคะก็คือมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีเยี่ยมค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยตัวนี้ก็คือราคาเนี่ยถูกมากๆเลยค่ะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ งานกาชาดออนไลน์ของเราเท่านั้นค่ะ เหลือเพียง 210 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่า เป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ที่มีขนาดน้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 50 กรัมค่ะ ช่วงนี้นี่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยเราเนี่ยควรจะมีเจลแอลกอฮอล์ค่ะล้างมือที่ติดตัวเอาไว้เวลาไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ จะได้ปลอดภัยไร้เชื้อโรคไร้โควิดค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเจลแอลกอฮอล์จิตรลดาค่ะ ทำความสะอาดมือนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงมือของเราได้ด้วยค่ะทาแล้วไม่รู้สึกแห้งนะคะ โดยอุ้มเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้ปกติก็คือใช้ตัวนี้อยู่เป็นประจำและแพ็กเกจเนี่ยก็คือดีมากเลยค่ะ แพ็กเกจคือพกพาง่ายขนาดเล็กค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือใส่ในกระเป๋าเนี่ยเขามีแพ็กเกจที่ดีมากก็คือฝาเนี่ยมันจะไม่หลุดง่าย ปกติบางทีถ้าพกเจลแอลกอฮอล์เราปิดไม่ดีใช่ไหมคะก็อาจจะหกเลอะกระเป๋าได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือแพ็กเกจทำมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถซื้อได้นะคะ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะของจิตรลดาค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ จะสั่งซื้อสินค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อสินค้านะคะได้ที่ www งานกาชาด .com นะคะ สั่งซื้อได้เลยงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 นี้ค่ะ Connectivity of Giving ให้หัวใจไร้พรมแดนค่ะช็อปงานกาชาดออนไลน์นะคะ นอกจากจะได้สินค้าราคาดี ราคาถูกแล้วนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงที่จะไปรับเชื้อโรคด้วยนะคะ เราก็คือสามารถช้อปปิ้งนะคะ เลื่อนผ่านจาก www งานกาชาดออนไลน์ .com ได้เลยนะคะ ก็สะดวกมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ